ช่วง Showcase สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
ท่านผู้ชมครับ Showcase วันนี้แนะนำนักกีฬาเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนนะครับว่าไปแล้วในแง่ผมรู้จักเขามาสักพักหนึ่งแล้วสำหรับน้องนิกแฟนๆรายการอาจจะเจอแวบๆบ้างตอนที่เราอาจจะเคยสัมภาษณ์หรือเคยไปตอนแคมป์ตอนอะไรทั้งหลายแนะนำตัวเองเต็มยศนิดนึง
สวัสดีครับ ผมชื่อกิตตินสุนทรนนท์นะครับ ชื่อเล่นชื่อนิก ปัจจุบันอายุ 27 ปี แล้วก็ตอนนี้เป็นนักกอล์ฟในโครงการ Thai Bev Thai Talent ครับ
เป็นนักกอล์ฟอาชีพนะครับซึ่งน้องนิกเองนั้นก็เป็นนักกอล์ฟอาชีพมาได้สักกี่ปีแล้ว 6-7 ปีได้ไหม
โอ้10 ปีแล้วครับ
10 ปีแล้วเหรอ
ใช่ครับตั้งแต่อายุ 16
โอเคเพราะจริงๆแล้ว มันคืออาชีพแรก
อาชีพแรกและอาชีพเดียวจนถึงตอนนี้ครับ
และอาชีพเดียวเลยโอเคเล่นกอล์ฟมาทั้งหมดกี่ปีละ
14 ปีแล้วครับ ตั้งแต่อายุ 13 ครับ
เดี๋ยวนะหมายความว่านิกเล่นกอล์ฟอยู่ประมาณ4 ปีแล้วก็ turn pro เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ใช้เวลาในการจับไม้กอล์ฟเป็นโปรน้อยมากเลยนะว่าไปแล้วอ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้แข่งเยาวชนอะไรเท่าไหร่ครับ ก็คือก็ซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ถึงเวลาพ่อก็ พาไป turn pro เล่นอาชีพเลยครับ
ณจุดนี้มองอาชีพตัวเอง10 ปีที่ผ่านมา พัฒนาการที่เราทุ่มเทไป เรา คุยกับแฟนรายการคนดูเราจะพูดว่ากอล์ฟยากหรือกอล์ฟง่ายหรือมันมีเงื่อนไขยังไง
กอล์ฟ
การเล่นกอล์ฟ
การเล่นกอล์ฟอะครับการเล่นกอล์ฟมันก็ จริงๆมันก็ยากอะครับมันก็เป็นกีฬากีฬาหนึ่งอะครับมันต้องใช้ทั้งความอดทนความมีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมแล้วเดี๋ยวนี้บวกกับมันมีทั้ง อุปกรณ์วิทยาศาสตร์การกีฬาทั้งแบบ coaching ก็ดีขึ้นเรื่อยก็ ทำให้เราต้องแบบพัฒนาตัวเองตลอดครับเราไม่สามารถที่จะแบบหยุดได้แล้วกอล์ฟก็เป็นกีฬาที่แปลกอันหนึ่งคือไม่สามารถหยุดได้หยุดปุ๊บก็คือ ถอยหลังเลยทันทีครับ
จริงครับผมสาบานได้ <laughs> ผมหยุดบ่อย <laughs> ถอยแล้วก็มาใหม่แล้วก็ถอยแล้วก็มาใหม่เพราะฉะนั้นน้องห้ามหยุด
ครับ
น้องห้ามถอย จากวันที่เล่นมาเรามีน้องชายด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเล่นพร้อมกันไหมครับ
เล่นพร้อมกันครับ
นิกกับเอิร์ธเล่นคู่กันมาตลอด
เล่นเริ่มเล่นพร้อมกันใช่ครับ
โอเคก็น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ ถ้าพี่มองแทนก็คือ การที่มีคู่คิดคู่แข่ง คู่กัดคู่สนับสนุนกอดคอกันได้ต่อยกันได้อะไรก็แล้วแต่มาด้วยกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี
ดีครับก็มีคนช่วย ช่วยดูให้ไม่ต้องซ้อมคนเดียวไม่ต้องไปไหนมาไหนคนเดียวก็ดีครับดีกว่าซ้อมคนเดียวเหงาครับ
แล้วทุกวันนี้ วันวันหนึ่งใช้เวลากับกอล์ฟกี่ชั่วโมงครับ
ก็ เรียกว่า8ชั่วโมงบวกแล้วกันครับ
Full time job
full time job ใช่ครับ
ทำอะไรบ้างวันหนึ่ง
ก็ช่วงก่อนที่จะมาเป็นนักกอล์ฟ ThaiBev ThaiTalent ใช่ไหมครับก็ ซ้อมไปเรื่อยอยากซ้อมอะไรก็ซ้อมครับก็ไม่ค่อยได้มีแบบแผนอะไรว่าจะต้องทำอะไรเป็นอะไรแต่ตั้งแต่พอได้เข้ามาก็มีทั้งโค้ชมีเทรนเนอร์ ก็เริ่มที่จะวางโปรแกรมในการซ้อมของแต่ละ week ว่าเรามีเป้าหมายจะทำอะไรเรา จะพัฒนาตรงไหนอะไรเงี้ยครับก็เริ่มซ้อมมีระบบมากขึ้นเป็นเวลามากขึ้นครับยกตัวอย่างก็ถ้า เรื่องของร่างกายก็จะมีทุกเช้า6โมงวันจันทร์กับวันพฤหัสก็จะเข้าไปเจอกับโค้ชที่เป็นดูแลร่างกายเรา ที่ยิมครับ
หมายความว่าจันทร์พฤหัสที่ว่านี่คือหนักเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็จะมีคนคุมมีแบบว่า train เต็มอะครับแต่ว่าที่เหลือก็คือจะเป็นการบ้านให้กลับมาว่าเราต้องไปทำอะไรเพิ่มบ้างที่แบบเราตอนเราไม่ได้เจออะไรเงี้ยครับ
โอเค คือวันอื่นๆก็ออกกำลังกายไม่ใช่ไม่ออก
ใช่ครับ
แต่ว่าจันทร์กับพฤหัสเนี่ยเป็นวันวัดผลรับกันบ้านใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณนั้นถูกไหมครับ
ไปเช็กร่างกายด้วยครับ
โอเค ในส่วนของการเล่นกอล์ฟมาโดยตลอด10 ปีและอาชีพ
ครับ
เคยประเมิน ว่าไหมอะ พอละเอาเส้นทางอื่นดีกว่าคือท้ออ่ะมันมีไหมเพราะธรรมดาแล้ว
โอ้
นักกีฬาอาชีพมันต้องมีท้อวินาทีที่ท้อมันมีกันทุกคนนะ
ผมว่ามีทุกคนนะครับ
ใช่ไหม
เพราะว่ามันก็คงมีวันที่แบบว่าทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังอะครับ
อืม
แล้วพอวันที่ผิดหวังเราก็รู้สึกแบบว่ารู้สึกแย่อะครับแล้วก็มีช่วงที่บาดเจ็บไปด้วยเหมือนกันคือประมาณเกือบปีที่แบบไม่สามารถเล่นได้ครับเจ็บข้อมือครับ
เจ็บอะไรครับ โอ้เจ็บนานเจ็บปีเข้ามาข้างไหน
ใช่ เจ็บข้อมือข้างขวาครับ
เพราะว่า
เพราะว่าไปตีโดนรากไม้ครับ
อ๋ออุบัติเหตุ
ใช่ครับแล้วก็แบบเจ็บแบบถึงข
ปีนึงเลยเหรอกว่าจะหาย
8เดือนนะครับที่แบบว่าจับไม้ไม่ได้เลย
มันคือแตก
ไม่
ร้าว
แตกเลยครับแต่มันเป็นเหมือนเอ็นตรงไหนอักเสบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแล้วก็คือตอนนั้นก็คือตอนที่หยุดไปก็คือกำไม้ไม่ได้แล้วมือขวานี่แบบออกแรงกำไม่ได้แค่แบบเอาจับไม้ก็คือแบบเจ็บแล้ว
คือถ้าเดาก็คือ8 เดือนนั้นน่าจะเป็น8 เดือนที่ทุกข์ทรมานท้อ
ใช่ครับ
สารพัดอย่างเลยที่มันจะ พุ่งเข้ามาวิญญาณออกจากร่างบ้างอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ครับ
มั่วๆเยอะเพราะมันอยู่เฉยๆนักกีฬาแล้วทำอะไรไม่ได้8 เดือนอ่ะ
ก็ต้องอยู่เฉยๆรักษาตัวอย่างเดียวก็ทำอะไรก็ไม่ได้เลยครับก็ นั่งๆนอนๆกินๆนอนๆนะครับ
อืม
อ้วนครับ
บวมเลยเดี๋ยวเนี่ย
อ้วนเลยครับ
อ้วนเลยใช่ไหมขึ้นไปเท่าไหร่
อ้วนเลยครับ ขึ้นไปนู่นครับถึงเป็นหลักร้อยเลยครับ
Century Break <laughs> ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้81ครับ
โอ้ลงมาเยอะ
ใช่ครับลงมาตอนนั้นลงมาเยอะตอนที่เริ่มลดจริงจังก็ลงมาเยอะสุด30กิโลครับ
โห30 กิโลนี่มัน เกินครึ่งตัวโปรดิวเซอร์รายการเราเลยนะจริงๆคือหายไปเกือบ ค่อนชีวิตเลยนะทำได้ไงครับ30
ใช่ครับ ก็ก็คือจริงๆตั้งแต่เข้ามาอยู่ในโครงการ Thai Bev Thai Talent เนี่ยครับก็เริ่มลดก็ผมก็คงเป็นเหตุผลที่เขาจ้างเทรนเนอร์เข้ามาอยู่ในโครงการมั้งครับ
ผลประโยชน์ไปตกที่น้องๆคนอื่นๆได้เทรนเนอร์โอเคดีครับตราบใดที่ยังรักษาไว้แล้วไม่มีเหตุการณ์ทำให้หยุดยาว
ใช่ครับ
ก็น่าจะโอเค
ครับ
ล่าสุดผลงานแข่งขันโอเคพอใจกับผลงานไหมครับ
พอใจมากเลยครับเพราะว่าก็หลังจากหยุดโควิดไปก็ทำให้แบบเราซ้อมกอล์ฟได้น้อยเราแบบไม่ค่อยมีเวลานะออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมครับก็ ก็ความมั่นใจก็หายเหมือนกันครับแล้วก็บวกกับแบบได้ซ้อมน้อยอะไรเงี้ยก็พอได้เล่นนี้ก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นครับ
เมื่อกี้คุยกับพี่ชายไปแล้วนะครับตอนนี้มาคุยกับน้องชายบ้างนี่คือน้องเอิร์ธนะครับเอิร์ธแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการหน่อยครับ
สวัสดีครับ กฤติธีสุนทรนนท์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธครับ ก็เป็นนักกีฬาในโครงการของช้าง Thai Bev Thai Talent เหมือนกันครับ ก็เข้ามาโครงการพร้อมพี่ชายครับ
ตีกอล์ฟพร้อมกันเข้าโครงการพร้อมกัน
เริ่ม ใช่ครับ เริ่มตีกอล์ฟพร้อมกัน พี่ชายเริ่ม 13 ใช่ไหมครับ เอิร์ธก็เริ่ม 9 ขวบเอิร์ธห่างกับพี่ชาย 4 ปีครับ
โอ้นี่เราได้เปรียบนะเนี่ยว่าไปแล้วเราอายุน้อยกว่าได้เห็นความเขาเรียกพัฒนาการของคนที่รุ่นพี่อายุมากกว่า4ปีแล้วเราก็ทำ
ก็ ถือว่าได้เปรียบนิดนึงครับเพราะว่าในกีฬานี้ก็คิดว่าเริ่มก่อนก็ได้เปรียบก่อนครับ
นิดนึงใช่ไหม
<laughs> จริงๆเนี่ย
<laughs> ณจุดนี้ก็คือตีมาระยะเวลาก็คือเท่าๆกันก็คือ
เท่ากันเลยครับใช่
แล้วเป็น turn pro พร้อมๆกันปะพี่เขา turn pro ตอน 16
ไม่ครับพี่ turn ก่อนครับเพราะว่าพี่16ตอนนั้นเอิร์ธก็แค่12เองครับเขายังไม่ได้ครับเขากำหนดให้ตอน15ครับต้อง15ปีขึ้นไปครับเขาถึงจะให้ turn เป็นนักกอล์ฟอาชีพได้
แล้วเมื่อเรา turn pro เราอายุเท่าไหร่
15ครับพอ 15ปุ๊บ
อ๋อ
turn เลย
พออายุถึงก็ turn เลยเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะเนื่องด้วยแบบตอนเด็กๆพอพี่
โอเค
turn pro แล้วใช่ไหมครับเจเออก็แบบ อยู่โรงเรียนซ้อมตอนเลิกเรียนเคยที่พี่เจเคยออกรายการกับพี่เจไปแล้วที่ไปซ้อม binding
อ่า
indoor เพราะว่าเหมือนว่าพ่อก็พาพี่ชายไปแข่ง
เออ
ไม่มีเวลาไปแล้วก็เลยแบบ
เหงาอะดิ
พอ turn เหงานิดนึงครับอยู่กับแม่สองคนแล้วก็แบบพอ15ปุ๊บพ่อก็บอกว่าให้ turn เลยแล้วก็จะได้ไปพร้อมกับพี่ชายไป
ไปด้วยกันเลยคราวนี้
ด้วยกันใช่
ในส่วนของ การเป็นส่วนหนึ่งของกีฬากอล์ฟแล้วก็ Thai Bev Thai Talent นักกีฬาเนี่ยเมื่อกี้นี่ก็พูดถึงฟิตเนสไปละ
ครับ
นอกเหนือจากฟิตเนสพี่อยากรู้ว่าการที่เราได้เข้ามาอยู่ในโครงการซึ่งก็มีนักกีฬาคนอื่น ถูกไหมครับมีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง
อ่าใช่ครับ
เรามีรู้สึกว่าเราได้อะไรจากการมีรุ่นพี่รุ่นน้องไหมหรือว่าเราได้ให้ คนอื่นที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในโครงการไหมได้ซ้อมด้วยกันไหมมีเพื่อนซ้อม
มีครับมีเขาแต่ทางโครงการเขาก็จะมีจัดเป็นแคมป์ด้วยประจำปีแบบส่วนใหญ่ก็คือจะปีละ2 ครั้งเขาจะให้นักกีฬาในโครงการเขามารวมกัน
อืม อืม
แล้วก็จะมีโค้ชมาจากต่างประเทศก็มา train ให้
อืม
ก็คือตรงนั้นก็จะเป็นแบบแบ่งปันกันแล้วก็มีคนให้ความรู้เพิ่มด้วยตรงนั้นก็คิดว่าดีนะครับคือเหมือนว่าเราได้ทำงานกันเป็นทีม
มีโอกาสได้เป็นโค้ชด้วยเหมือนกันถูกไหมครับทุกวันนี้สวมบทบาทนอกจากนักกีฬาอาชีพแล้วช่วงเวลาที่เราเจียดมาเพื่อจะ หา pocket money เพิ่มเติมก็มาสอนด้วย
ไป ใช่ครับ ใช่ครับไปสอนเป็นพาร์ทไทม์ส่วนใหญ่ก็สอนเป็นช่วงเย็นกับเสาร์อาทิตย์ก็จะสอนเยอะหน่อย
สนุกไหมกับการเป็นครูสอน
ก็สนุกนะครับพี่เจมส์ได้อีกบทบาทหนึ่ง ได้ feeling ที่แตกต่างไปครับ
เราเคยทำงานด้วยกันในแคมป์ด้วยที่สอนน้องๆเยาวชนในแคมป์ช้าง
ใช่ครับเอิร์ธเริ่มเป็น assist ให้พี่เจ
อืม
ทีหนึ่งก็คือแบบ ได้ความรู้สึกก็จะต่างกันเลยแปลว่าบทบาทเราก็จะต้องเปลี่ยนไปว่าแบบ เรากลายเป็นผู้ให้แทน แต่ก็ดีนะครับเหมือนว่าได้ทบทวนกับตัวเองไปด้วยในการสอนแต่ละครั้งเนี่ยพี่เจมันเหมือนว่าเราเป็นคนให้อย่างเดียวนะแต่บางทีมันไม่ใช่นะครับบางทีเราก็ได้อะไรกลับมาดีๆกลับมาเข้าตัวเยอะเหมือนกันนะครับ
พี่มีความรู้สึกว่าดีไม่ดีไอตอนเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วไปแข่งอ่ะจะโดดเดี่ยว lonely กว่าตอนเป็นโค้ชด้วยซ้ำใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะตอนไปแข่งมันคือต่างคนต่างแข่ง
ใช่ต่างคนต่างแข่งก็
ถึงแม้จะมีเพื่อนแต่มันก็เพื่อนคู่แข่ง
ใช่ก็ต้องโฟกัสกับตัวเองมากกว่ามันก็จะเหมือนว่ากรอบมันจะแบบขังตัวเราไว้เยอะกว่าว่าแบบเราต้องอยู่ในกรอบของเรานะอะไรอย่างเงี้ยครับ
happy กับบรรยากาศการแข่งขัน ชอบลักษณะของการแข่งขันเดินทางมีตื่นเต้นมีประมามีอะไรที่มันเกี่ยวกับ การเตรียมพร้อมการแข่งขัน ที่เราชอบเป็นพิเศษไหมที่เราเสพ
ชอบตอนที่แบบว่าแบบไปด้วยกันมากกว่าครับจะมีแบบจะต้องมีเพื่อนใช่ไหมครับเวลาไปก็มีรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยจะชอบกันอยู่ไปกันประมาณแบบเป็นกลุ่มนิดนึง3-4คนแล้วไปอยู่มันก็จะเหมือนว่า พอช่วงตอนแข่งเตรียมตัวอะไรเราก็คือต่างคนต่างมีสมาธิเตรียมของตัวเองแต่พอช่วงนั้นก็คือเหมือนเราได้พักผ่อนสังสรรค์กันด้วยครับ
ก็คือขบวนการเตรียมพร้อมไอ้วันไปซ้อมสนามว่างั้นเถอะตั้งแต่เดินทางแล้วก็ซ้อมสนาม
ใช่ครับก็เหมือนก็จะเป็นมันแบ่งเป็นช่วงเวลามากกว่าพี่เจซ้อมเสร็จแล้วเรากลับมากินข้าวเย็นแล้วก็
บรรยากาศ
เล่นคุยเล่นกันได้อะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนได้สังสรรค์ไม่งั้นบางทีเราอยู่บ้านซ้อมไปออกไปซ้อมเองกลับบ้านก็แบบซ้อมเสร็จเหนื่อยแล้วก็นั่งอยู่ในห้องนอนอะไรเงี้ยครับ
โอเคเดี๋ยวผมว่าเราลงภาคสนามกันนิดหน่อยดีกว่าไหนๆเราก็คุยกับนักกีฬาอาชีพพี่น้องทั้งสองคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวงสวิงไปดูเกมการเล่นของน้องๆในสนามกันนิดนึงครับ นะมาครบสองพี่น้องก็ลงภาคสนามกันหน่อยนะครับ วงสวิงถ้ามองกันเอง ใครวงสวยกว่า
ถ้ามองนิกว่าเออสวยกว่าครับ
และเอิร์ธ
เออเอ้ว่าไม่ใช้คำว่ามีใครสวยกว่าดีครับมันเป็น unique ของใครดีกว่าครับ
อ๋อโอ้ถนอมน้ำใจพี่ชาย <laughs> ใครตีไกลกว่า
เอิร์ธครับ
เออครับเออใครไกลกว่า
เอิร์ธไกลกว่าแต่ตอนนี้ใคร make money กว่า
พี่ครับ
เนี่ยนี่ไงเห็นไหม <laughs> มันไม่แน่นะครับว่ากอล์ฟเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเล่นกันสนุกสนุกนิดนึงแล้วกันนะครับเราอยู่ position ห่างธงไม่ไกลเกินไปถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นคนตีไกลอย่าง2คนตีก็ระยะค่อนข้างดีเนี่ย
ได้ครับเจ
ระยะเหลือรอบๆกรีนสัก30หลา น่าจะเป็นระยะที่คาดหวังผลงานตีเข้าไปปุ๊บพัตต์เดียวได้
ใช่ครับใน
ถูกไหม
โดยเฉพาะพาห้าครับ
มัน either เก็บพา ยากเพราะ
ใช่ครับ
พลาดไปแล้ว
ใช้คำว่าสำหรับ
กับอีกทีนึงคือทำเบอร์ดี้
สำหรับ มืออาชีพดีกว่าครับ
อาชีพแหม
ต้องทั้งหมดครับ
ต้องทำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องทำได้
โอเคเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นพา2นะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวลองดูว่าจากลายนี้ไปสกอร์พี่หรือน้อง ไม่รู้ว่าไอตอนไปเล่นกันเองยังไงผมไม่รู้ ในทัวร์ผลงานออกมาโอเคถ้าแฟนๆไปดูก็จะเห็นแต่ออกทีออฟเนี่ยนะ
ครับ
คนชนะเท่กว่าแน่นอนเพราะคนดูเยอะ
<laughs> ได้ครับ
มาลองดู
ได้ครับ
โอ้โห
โอ้โหใกล้แล้ว
ใช้ได้นะเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้
โอ้สู้เหมือนกันไปเฮ้ย วัดที่พัด สวยงาม
ต้องมาวัดกันที่พัดแล้วครับ
เฮ้ยผมได้เปรียบ
นั่นสิ
ผมไกลกว่านิดนึง
เพราะว่าพอใกล้กว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs>
แต่เราถ้าเราพัดลงก่อนเรากดดันกว่าครับ
พัดลมก่อนได้เปรียบ
ในยุคนี้ที่เขาให้ ธงอยู่ก็ได้ธงไปก็ได้ชอบธงไว้หรือธงออก
ตอนแรกครับชอบธงออกแต่ตอนนี้หลังจากที่รู้ว่าโควิดเวลาแข่งขันมันจะเป็น new normal ใช่ไหมครับจะแบบว่าจับธงกันไม่ค่อยได้ก็เลยเริ่มฝึกมาแล้วว่าเราไม่ต้องถอดธง
ฝึกไปเลย อ้าวพี่ชายเปิดโอกาสให้ฮะเรียบร้อยเลยฮะอย่างนี้
โหอย่างนี้ ได้เปรียบเลยฮะ
ขอบคุณนะครับมาเป็นแขกรับเชิญวันนี้
ขอบคุณที่ให้เกียรติเชิญมารายการนี้เหมือนกันครับ
ใช่ขอบคุณพี่เจเหมือนกันครับ
ยินดีครับยินดีครับอีก2คนของบรรดานักกีฬาในโครงการ Thai Bev Thai Talent นะครับทยอยแนะนำให้รู้จักทีละคน2คนช่วงหลังๆมานี้รู้สึกพอแนะนำปั๊บไปคว้าแชมป์แนะนำปุ๊บคว้าแชมป์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้สัก 2-3 อาทิตย์เนี่ยเราจะรอดูผลงานของ2คนนี้แหละ
หวังว่าจะได้อย่างนั้นเหมือนกันครับ
สาธุครับพี่เจ
<laughs> Showcase ของเราวันนี้ครับ
ช่วง Showcase สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง